ตอนนี้ของตอนนี้ปกตินะ เฮ้ยมี creeper ด้วยเฮียใคร spawn creeper
โอ้ยเชี่ย
มันเกิดธรรมชาติเฮ้ย
เฮ้ยแล้วทำไมมาแต่เรือมาแต่เรือเมื่อกี้มาแต่เรือนะ
Other games with the boys, please enjoy. Also, Merry Christmas and Happy New Year.
Yes, got them eye. กู snipe กู snipe โอ้ยโอ้ยพอ Yes sir.
อะไรวะ
มึงฆ่าสลามที่มันมีหมวกไว้แล้วมันจะมีโอกาสที่มันจะ
ได้ก็เดี๋ยวกูกำลังลงไปจากสวรรค์เนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยตกบันไดสัตว์ ยิบโอ้เจ็บ
เฮ้ยเหี้ยบ้านมึงเฟียวจัดอะไอ้นิว
ขอบคุณ
เฮ้ยมันคือ Among Us sus ปะเนี่ย Among Us sus ปะเนี่ย
เฮ้ยไดอะมอนด์
เดี๋ยวนะไม่มีจานไม่มีจานไม่มีจานวางแยกไว้วางแยกไว้เดี๋ยวนะกูรอจานนี้
มันสับเลยแล้วก็ส่งมาให้กูสับก็ได้มันอะเอามันนะ
ไม่มีจานมึงต้องวางแยก fuck
เฮ้ยทาโก้ติดตรงนั้นแล้วกูหยิบได้ไหมเนี่ย
เปียงมอทิ้งเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยแล้วเฮียแล้วเวลาโยนข้าวมันมีแบบรูข้าวแบบเป็นแบบเม็ดข้าวลงอ้าวไอ้สัตว์แล้วก็มีแผ่น
ไอ้สีแดงนี่ไอ้เหี้ย
มันไม่ได้มันไม่ได้
เฮ้ยเอานี่อาจารย์อยู่ตรงนี้อาจารย์อยู่ตรงนี้รับไปรับไปรับไป
ไอ้ญี่ปุ่นคือแบบ
ทำไมพวกนายทำหน้าที่บกพร่องขนาดนี้กูบอกให้มึงทอดแล้วมึงทำเหี้ยอะไรกันเยอะ
ไม่ได้มันไปไหนอะ
กูจะบ้ากูเลยกูจะบ้า
มันฝรั่งทอดหน่อยครับเอามีทอดแต่ไก่ทอด
เอาไก่ทอดไปก่อน
ไม่มันต้อง
ไม่ตอนนี้ไก่ทอดก่อน
โอเคโอเคถูกแล้วถูกแล้ว
ไอ้ยักษ์คือโยนละไอ้ยักษ์คือโยน officially โยน
340เองนี่หว่าจะไหวอยู่เอาเกาเกาเกา
อยากกินไก่ป๊อปข้าวผัดไอ้สัตว์
อยากกินเหมือนกันอะกินให้หน่อยเอ้ยทำให้หน่อยเดี๋ยวกินให้หน่อยคือเหี้ยอะไรวะกินเผื่อกินเผื่อกูด้วยนะถ้ามึงทำ
ทำไมกูชวน
กูบอกเลยนะแมคโครแม่งไอเนี่ยไอแกงกะหรี่
คือมี lobster นะไอ้เหี้ย
แกงกะหรี่ของแกงกะหรี่แบบเป็นน้ำเชื้อไอหัวเชื้อแกงกะหรี่
โอ้ยนั่นเหรอ
กูว่ากูพูดภาษาไทยไม่รู้เรื่องแล้วว่ะ Oh my god
เฮ้ยนี่ไงซื้อกลับแล้วไอ้สัตว์
Oh my god
เนี่ย
ใครอยากแดกก็แดกกูไม่แดก
โอ้โหไอ้ดี
ขอร้องขอโทษ
เหี้ยเติ้ลเจอเพชรเหรอ
ไอ้ดีเข้าไม่ได้เนี่ย ไอ้ดีไอ้พูดไอ้ดีมันแบนกู
แต่แค่เตะ
มันเตะมันเตะ
เตะไม่ถือว่าโดนแบนครับตอนนั้นพิธียื่นผิดคดี ขอฟ้องคำร้องเฮียไม่รู้ช่างมันเถอะเพราะว่ากูจำไม่ได้
โอ้ขาไม่ได้ละ
กูแล้วคุณจะตก
อะไรเข้าเกม
กูควรจะตกแต่งว่าอะไรครับกูทำเสร็จแล้วประตูลับ
เหี้ยแล้วกูเจอที่สปอนด้วย
ปล่อยแม่งต้องขนโถนี้แหละ ควรทำอะไรดีนะ
พิมพ์อะไรไม่ได้เลย อ๋อ
คือทุกคนไปไหนหมดครับเขา
ผมอยู่ที่จุดเกิดครับผมจะสร้างบ้านคุณอย่ามายุ่งกับผม
ในนี้อยู่สร้างของกูอยู่
จะสร้างบ้านคุณอย่ามายุ่งกับผมผมกลัวคุณทำลายบ้านผม
ไอ้เหี้ยเพชรเยอะมากตอนนี้กูจะมีกองแล้ว
โอ้เข้าไม่ได้ละ
เข้าได้ทีมันเข้าไม่ได้ไม่ได้แบนเลย
ไม่ได้แล้ว
กูไม่ได้เตะด้วย
กูไม่แกล้งแล้วกัน งอน
เฮ้ยต้นเป็นมาจากไหนวะต้น
ไอ้เหี้ยเพชรมาจากไหนวะ
ไม่เหลืออะไร
อะไรนะ
จะอะไรนะ
ไม่ติด
สลามอ่ะมันจะอยู่ มันจะไปทาง หันหน้าเข้าบ้านอ่ะแล้วก็เดิน ไปเดินตรงไปเลย
แล้วก็เดินเข้าบ้านนะ
เดินเข้าบ้าน
ไอเนมจะดันม้าตกอ่ะเอ้ยเนม
เอาไอเนมเอาไปแล้วอ่ะ
เนมปิดหน่อย
เอาอะไรไปอ่ะเนมเอาอะไรมา
สลามเกิดที่บ้านอีกแล้ว
ป๊อป โอ้ยเฮีย
เข้าบ้านแล้วไปไหน
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
ไม่ ใครข้ามมา ไอ้เฮียเนม
เดี๋ยวนะแล้วใครมาตีรั้วเนี่ย
แล้วกู divert เป็นมรณะ <gasps> กูเจอไอ้เนม
สวัสดีธีรพงษ์เรียกกันเลย
ฮัลโหลครับ
เฮีย
ธีรพงษ์เรียกกันเลย
ไอ้เฮีย
นั่นปะ
นี่ไอ้อูนี่ไม่ใช่บันไดอ่ะเป็น ladder ไอ้อูนี่โอ้ กลัวไม่ใช่
ไอ้เหี้ยเกาะกูหายทั้งบนทั้งล่างเลยสัส
ไอ้เหี้ย กวนในนี้
กูจะสั่ง
ตอนมึงทำ
อุ้ยสู้
What the fuck man?
เฮ้ย
อืม
แน่ใจนะ
แล้วอันนี้คือกูตายแล้วมันจะหายไปเลยใช่ไหม
ไม่หายไม่หายเพราะว่ามึงมีคีย์มัน
แล้วเหตุมันเกิดจากอะไรวะ
แต่ว่ามึงใช้ได้ตลอดกาล
เหตุเกิดจากความอ้าว
เอาแล้วเรือกูล่ะ
กูจะฟังไม่ขึ้น
มาทำให้ดูว่า
เฮียกูจะกลายพันธุ์ละ
Was so inviting
แถวแถวนี้แหละอีสัตว์
เฮียกายอยู่ไหนเฮีย
เรื่องกูขอตบกับไอ้เฮียดำด้วยกันซับ
ของกูมาด้วยวางไงดีเนาะไอ้สัตว์ What the fuck มึงวางกลางรถได้ด้วยเหรอ ไอ้ฟงไอ้ฟงกูแม่งคือ American sniper มึงฟังคำกูไว้
ดีแล้ว
ไอ้เฮียนี่ติดอีกแล้ว
กูคือ American sniper ฟังกูไว้ กูคือ American sniper ฟังกูไว้เอ้ย
โอ้ยเราแม่งเก่งว่ะไอ้เหี้ยคือกู
แท็กแท็กแท็กทีหนึ่ง
เก่งแหละ
easy to หนึ่งสองสามสี่
โอ้อุ้ยไม่น่ารักเลยอ่ะ
อะไรวะ
หอย
อ๋อ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 4 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 24หารอะไรลงตัว
7
7โอเคหนึ่งเจ็ดเจ็ดเดี๋ยวนะฮะ24หาร
เดี๋ยวนะ
7เอาเฮียอะไรมาลงตัววะ
เดี๋ยวนะ
ฮะ
48
ฮะ
ไอ้เหี้ย7 3 24ไง
7 7 7 3 21
7 3 21 8ดิ8 8 3
เหี้ยอะไรของกูเนี่ย
8 3 24
เดี๋ยว
โอ้
ไอ้เหี้ยสมองกู โอ้ my god โอ้เหี้ยโอ้ my god โอ้ shit โอ้โอ้โอ้
ว่าเตะ what ว่า
ไอ้เหี้ยแมทมึงเข้าทันตาแมทไอ้เหี้ย
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้กูถาม
7 3 24เหี้ย
ให้เป็นคลัง
Went off with the bang.